สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับแบ่งปันนะครับความรู้เกี่ยวกับการชงกาแฟสดนะครับ ชง ทำเองนะครับเพื่อนๆทำได้เองที่บ้านแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพื่อนๆจะชงไว้ดื่มเองนะครับ หรือ จะเปิดร้านเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำกาแฟสดขายนะครับ ด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ซึ่งมันง่ายดายแล้วก็เล็กกระทัดรัดมากนะครับ นะครับเราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือนะครับ อุปกรณ์ของมันก็จะมีหนึ่งตัวกาตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ และสองก็อ่าไม่ใช่กา อันนี้คืออ่าเตาทำความร้อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือกาตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้ากาตัวนี้นะครับจะแบ่งนะครับเป็นสามส่วนนะครับ เพื่อนๆดูนะ ส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ใส่น้ำสะอาดนะครับ ส่วนส่วนที่สองนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้นะครับ นะครับ เราก็จะเอาไว้ใส่ผงกาแฟสดนะครับ ซึ่งเป็นผงกาแฟสดที่ คั่วมาแล้วนะครับ แล้วบดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว คือทำให้เราสะดวกสบายนะครับ ในการชงกาแฟสดนะครับ ไม่ใช่กาแฟปรุงสำเร็จรูปนะฮะเพื่อนๆนะครับ ส่วนส่วน ส่วนที่สามนะครับก็คือส่วนกานี้นะครับ <coughs> คนที่ออกแบบก็คือจะใช้ความร้อนนะครับ จากน้ำที่เราใส่ตัวนี้นะครับดันนะครับ ใช้แรงดันน้ำเนี่ยดันผงกาแฟที่เราใส่ไว้ ตรงส่วนกลาง แล้วก็จะขึ้นมาบนกานี้นะครับ ก็จะได้กาแฟสด แท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ผมดื่มมาเนี่ย ผม รับประกันเลยว่า <coughs> อร่อยไม่แพ้ร้านดังๆเลยนะครับ ในราคาไม่ถึงสิบบาทเพื่อนๆ ถ้าเวลาเราชงดื่มเองนะครับ ถ้าเราไปดื่มที่ร้านก็ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิ <coughs> ขอโทษครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะครับเพื่อนๆ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องนะครับตักผงกาแฟสด ใส่ส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนกลางนะครับ นี่นะฮะเป็นผงกาแฟสดนะครับเพื่อนๆที่ คั่วแล้วนะครับ แล้วบดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับผงกาแฟเนี่ยนะครับจะมีอยู่สามระดับนะครับ คืออ่อนกลางแล้วก็เข้มคือการคือการคั่วของเขานะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็กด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 ไปนะครับ <coughs> แล้วเราก็ใส่น้ำไปที่ส่วนแรกนี่นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมจะใส่น้ำร้อนเพราะว่าจะได้คลิปจะได้เสร็จเร็วนะครับ คือ ย่นระยะเวลานะครับผมจะใส่น้ำไปนะครับ เกือบเต็มนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ส่วนนี้ที่ใส่ผงกาแฟลงไปนะครับ แล้วเราก็ใส่เจ้าส่วนนี้นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็หมุนนะครับเพื่อนๆ นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมารอให้ น้ำที่มันมีความร้อนนะครับ ดันดันผงกาแฟนี่มาเป็นน้ำกาแฟสดนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาหันมาดื่มกาแฟซึ่งเป็นกาแฟที่ไม่ใส่นม ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ตอนนี้ผมหันมาดื่มกาแฟดำนะครับ ส่วนความหวานผมก็จะใช้น้ำผึ้งแท้นะครับ ก็คนเรามันขาดไม่ได้เนาะความหวานความเผ็ดความเปรี้ยวนะครับ แต่เราก็หาสิ่งที่มันทดแทนกันนะครับ ก็ผมจะใส่น้ำผึ้งแทนนะครับ ซึ่ง <coughs> น้ำผึ้งนะครับก็เป็นของบริษัท ไอ บี นะครับ เป็นบริษัทที่เลี้ยงผึ้งเองนะครับ ซึ่งนะครับ มี จี เอ็ม พี ถูกต้องมี อย.เลขที่ อย.ถูกต้องนะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาถูกมากๆเลยเพื่อนๆ แทบจะใช้ผมทำขนมทำอะไรเนี่ยแทบจะใช้แทนน้ำตาลเลยนะครับ อ่าเราก็ใส่น้ำผึ้งไป นะครับ ชอบหวานก็ใส่เยอะนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประโยชน์ของกาแฟเนี่ยนะครับ ซึ่งที่นักวิจัยนะครับเขาวิจัยมาเนี่ย <coughs> กาแฟนะครับเป็น อะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะครับโอ้โหที่ผมเข้าไปอ่านนะครับที่นักวิจัยเขาเขียนไว้เนี่ยช่วยถึงขั้นขนาดโรคโรคมะเร็งในบางโรคนะครับ ไมเกรน ลดความอ้วนก็ได้นะครับแต่เราต้องดื่มกาแฟให้ถูกต้องนะครับเพราะว่ากาแฟที่เป็นกาแฟ ทรี in วัน หรือกาแฟปรุงสำเร็จรูปเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันผ่านกรรมวิธีซึ่ง หลายขั้นตอนมันเลยทำให้นะครับประโยชน์ของกาแฟหายไปนะครับส่วนกาแฟสดเนี่ยนะครับขั้นตอนจะน้อยมาก เก็บเมล็ดกาแฟจากต้นนำมาตากแดดนำมาคั่วบดแล้วก็ชงเลยประโยชน์ของมัน อาจจะไม่ครบถ้วนแต่ผมก็เชื่อว่าเกือบเต็มร้อยนะครับตอนนี้นะครับ กาแฟเริ่มเดือดแล้วนะครับนี่นะฮะมันก็จะดัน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 มานะครับ โอ้โหหอมมากครับเพื่อนๆ ผมขออนุญาตเปิดดูหน่อย โอเค นะครับใกล้จะได้แล้วเพื่อนๆรอแป๊บนะครับ สามารถเปิดร้านขายได้เลยนะฮะโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อเครื่องเอ่อเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็ ใหญ่โตผมเห็นเครื่องทำกาแฟสดตามร้านแต่ว่าถ้าเขาทำทำตามร้านใหญ่ๆเขาก็คงจะจำเป็นนะนะแต่สำหรับถ้าว่าเพื่อนๆเอาไว้ดื่มเองหรือทำร้านเล็กๆผมว่า โอเคเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับตอนนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาปิดนะครับเจ้าเตาตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถปรับระดับความ แรงความร้อนของมันได้อ่าผมจะปิดแล้วกาแฟได้แล้วนะครับ อ่า ได้แล้วครับเพื่อนๆ ร้อนมาก